สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ปูจะมาแชร์เรื่องท่าอาสนะนะท่าโยคะท่าหนึ่งที่ปูชอบพูดถึงบ่อยๆว่ามันมีประโยชน์มากมายมหาศาลเหลือเกิน เป็นท่าที่จัดอยู่ในกลุ่ม inverse อาสนะ inverted อาสนะก็คือการกลับด้านนะคือเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ตามกฎของแรงดึงดูดใช่ไหม เลือดเราเนี่ยมันจะไหลลงจากหัวลงไปเท้าตลอดเลยไม่มันไม่มีการแบบไหลบนขึ้นศีรษะนะมันจะไหลลง เวลาเราโยนลูกบอลขึ้นมันก็จะกระเด็นลงถูกไหมอะไรก็ตามที่ขึ้นไปข้างบนมันจะลงข้างล่างหมดเวลาเลือดออกเนี่ยมีดบาดมือเลือดก็จะหยดลงข้างล่างไม่มีเลือดใครกระเด็นขึ้นข้างบน น้ำตาเวลาร้องไห้น้ำตาก็ไม่เคยกระเด็นขึ้นข้างบนลงล่างตลอดถุยน้ำลายก็ไม่เคยกระเด็นขึ้นข้างบนลงข้างล่างตลอดนี่คือกฎของแรงดึงดูดของโลกนะ ฉะนั้นเราจะมาทำ inverse inverse ก็คือการสวนทางของ action ของ gravity action of gravity ก็คือ เขาจะดูดเขาจะลงข้างล่างตลอดแต่เราจะทำกลับด้านกัน การกลับด้านอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยน pattern normal pattern คือมันจะลงข้างล่างแต่เราจะกลับมันนะกลับมันเราจะทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่ทำมันขึ้นมาเองเราจะทำมันด้วยการทำท่าโยคะนี่แหละ การ ทำท่าโยคะใน inverse เนี่ยมันจะช่วยให้เลือดเราอะไหลมาเลี้ยงสมองไหลมาเลี้ยง อวัยวะต่างๆที่มันไม่เคยโดนชะล้างนะคะปกติเลือดจะไหลลงเนาะจาก เนี่ยไหลลงข้างล่างข้างล่างลงไปเท้าตลอดเราจะมากลับด้านให้มันไหลขึ้นข้างบนให้มันมาชะล้างอวัยวะต่างๆที่มันไม่เคยโดนชะล้างที่มันเอ่ออาจจะเกิดการอุดตันนะตามเส้นเลือดตามอะไรต่างๆหรือตาม อวัยวะต่างๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันมีสิ่งสกปรกอะไรไปอุดตันบ้าง การทำท่าพวกนี้ inverse เนี่ยมันจะมาชะนะเลือดสดๆเนี่ยจะมาชะล้างจะมาล้าง toxin หรือว่าสารพิษต่างๆหรือว่าสิ่งที่เป็นพิษต่างๆที่ตกค้างตามอวัยวะอย่างต่างๆเนี่ยให้มันทะลุทะลวงออกไปนะยิ่งเราทำบ่อยๆยิ่งดีเลย มันจะทำให้เลือดเนี่ยลงไปเลี้ยงสมองสมองนี่สำคัญมากเลยเป็นอวัยวะที่สำคัญสุดๆถ้าตรงเนี้ยไม่ทำงานหรือว่าทำงานไม่ปกติเนี่ยคือ คุณจะไม่ปกติอีกต่อไปนะ ไม่ว่าการเคลื่อนไหวทางร่างกายการพูดจาหรือว่าความคิดความอ่านหรืออะไรต่างๆนะแล้ว inverse อาสนะแหละหรือว่าท่าโยคะที่มันสวนทางกับแรงดึงดูดของโลกเนี่ยมันคือยังไง คืออะไรก็ตามตั้งแต่หัวเราเนี่ยถ้าหัวเราลงต่ำกว่าสะโพก กระทั่งหัวอยู่ราบกับสะโพกนะ แต่ถ้าเท้ายกขึ้นสูงกว่าหัวและสะโพกก็ถือว่าเป็นท่า inverse อาสนะเหมือนกัน หรือว่าท่ากลับกลับด้านนะ แต่มันจะมีทั้ง full version แล้วก็ semi นะ semi ก็แค่อาจจะยกขาขึ้นสูงกว่าศีรษะแล้วก็สะโพกนะ
I ran out of luck, now stand at the window, seeing all the flames go up. I'm living in a burning house. Whoa, whoa, oh. Seems like I won't get out. Whoa, whoa, I'm living in a burning house.
Full version ก็คือท่า headstand คือท่าที่ปูจะมาพูดถึงในวันนี้ ท่า headstand เนี่ยเป็นราชาของโยคะเลย โยคีต่างๆเนี่ยจะพูดถึงท่านี้ว่าเป็นราชาของโยคะ เพราะว่า เขาให้ประโยชน์มากมายนะ รวมถึงการที่เลือดไปเลี้ยงสมอง การที่เลือดลงไปเลี้ยงสมองทำให้ มันไปปลุกต่อมต่างๆให้กลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง รวมถึงต่อม ไพเนียลที่ควบคุมการนอนหลับแล้วก็ควบคุมอารมณ์ทางเพศ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการนอนหลับหรือว่าพวกอารมณ์ทางเพศเนี่ยลองฝึกท่านี้บ่อยๆนะคะ อาจจะช่วยได้ ท่านี้นอกจากจะไปช่วยเกี่ยวกับสมองในต่อมต่างๆแล้วแล้วก็ยังช่วยในการบรรเทาอาการหวัดคัดจมูกไอเจ็บคอนะมีน้ำมูกพวกนี้เวลาเราเป็นหวัดเราสามารถทำท่านี้ได้แล้วมันจะช่วยบรรเทาอาการหวัดของเราได้ ท่านี้ยังไปช่วยทำความสะอาดแถวบริเวณลำคอนะคะแล้วปอดทำให้ปอดแข็งแรงทำให้หัวใจแข็งแรง แล้วก็อวัยวะในช่องท้องเนี่ยใครที่มีปัญหาเรื่อง ระบบขับถ่ายแล้วก็ระบบย่อยอาหารเนี่ยทำท่านี้บ่อยๆนะให้มันเป็นปกติกิจวัตรประจำวันเนี่ยมันจะช่วยได้มากเลยประโยชน์ของมันยังมีอีกปูเคยพูดถึงเรื่องนี้คือท่านี้เป็นท่าเดียวเลยที่ไปเพิ่มเฮโมโกลบินในเลือดของเรานะคะคนที่มีปัญหาเฮโมโกลบินน้อยคือชอบหน้ามืดเวียนหัวอ่อนเพลียนะแล้วก็เคยไปตรวจแล้วก็เจอว่าเออเลือดแดงน้อยเลือดเราเป็นเลือดจางเนี่ยท่านี้จะช่วยให้เพิ่มเฮโมโกลบินในร่างกายโดยวิธีธรรมชาตินะอ่ะเราพูดถึงข้อดีกันละเราลองมาพูดถึงข้อควรระวังกันบ้างนะคะคนที่ห้ามทำท่านี้นะคือ หนึ่ง คนที่เป็นโรคหัวใจก่อนที่จะทำท่านี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะ คนที่ห้ามทำท่านี้คือคนที่ เป็นความดันสูงนะ แล้วก็คนที่มีอาการกระดูกคอเสื่อม คนที่เคยบาดเจ็บที่หลัง ไม่ใช่เจ็บหลังนะ หมายถึงเคยมีอาการบาดเจ็บที่หลังห้ามทำนะคะ แล้วก็คนที่ปวดหัวเป็นไมเกรนนะ ให้มันหายก่อนค่อยทำ คนที่เป็นประจำเดือนก็ห้ามทำนะคะ ให้ประจำเดือนหายก่อนแล้วค่อยทำ ท่าเนี้ย เราจะเอาไว้ตอนท้ายของเซสชั่น เวลาที่เราจะฝึกโยคะ ท่าเนี้ยปูแนะนำว่าไม่ให้ฝึกในตอนเริ่มต้นของการทำโยคะ ให้เอาไว้ตอนท้ายๆนะคะ คือทุกท่าที่เป็นเกี่ยวกับ inverse เนี่ย สมควรที่จะเอาไว้ท้ายๆ โดยเฉพาะท่า headstand เวลาทำท่านี้เสร็จนะ ไม่ให้เราทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ เราสามารถทำได้เช้าเย็น แต่ไม่ให้ทำแล้วทำอีก ทำแล้วทำอีก มันจะเป็นการ เดรนร่างกายของเรานะ กดดันร่างกายของเราเกินไป เพราะว่าท่านี้มันจะใช้กำลังเยอะ ใช้ทั้งกำลังแขน กำลังศอก กำลังของลำตัวที่หลังนะ ทุกอย่าง หลังจากฝึกท่าพวก inverse อาสนะ หรือว่าท่ากลับหัวเนี่ย ทุกครั้งพยายามนะ ถ้าเรารู้สึกเหนื่อย ให้เรานอนพักในท่าศพอาสนะก่อนสักประมาณ หกถึงสิบ รอบลมหายใจนะ วันนี้ปูจะมาแชร์ท่า headstand ในการเริ่มต้นนะสำหรับ beginners เอาจากประสบการณ์ของตัวเองนี่แหละมาแชร์ อยากให้ทุกคนค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ เพราะว่าความสามารถทางร่างกายของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนมี อุบัติเหตุมาก่อน อย่างเช่นปูเนี่ยเคยเกิดอุบัติเหตุมา ไหล่มันก็ไม่เท่ากัน กระดูกแขนเคลื่อนเนาะ กระดูกไหปลาร้าหัก ทำให้เวลาเราทำท่าเนี้ย คือน้ำหนักอะแขนปูไม่เท่ากันไง แล้วไหล่มันไม่เท่ากัน เวลาลงน้ำหนักอะทำให้น้ำหนักมันไม่เท่ากัน แล้วเวลาน้ำหนักไม่เท่ากันอะ มันก็จะเกิดอาการหลังเราต้องรองรับเยอะนะ แล้วมันจะเป็นการกดดัน แล้วทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเส้นประสาทได้ ฉะนั้นปูอยากให้ทุกคนค่อยๆฝึก ถึงตอนนี้ทุกวันนี้ปูทำได้แล้ว ปูก็ยังไม่ทำท่านี้แบบ full version แบบใช้ไหล่นะ ไม่ ไม่ ไม่บ่อยอะ นานๆที เพราะปูจะมีตัวช่วย ตัวช่วยของปูก็คือ Feet Up นะ
Whoa, I'm living in a burning house.
I'm half dead, laying on my
Feet Up เนี่ยมันก็จะมีขายอยู่ในยุโรปละเขาก็ส่งทั่วโลกนะ ปูไม่ทราบว่าตอนนี้ส่งที่เมืองไทยหรือยัง เพราะว่าล่าสุดที่ปูเคยอ่านเนี่ยเขายังไม่ส่งแถวเอเชีย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะสอบถามให้นะคะ ถ้าสมมุติใครไปเจอสินค้าที่แบบเลียนแบบ Feet Up เนี่ย ปูตัวปูเองเนี่ยยังไม่เคยสัมผัสไม่เคยใช้แต่ปูอยากให้ดูความแข็งแรงก่อนนะ เวลาก่อนที่เราจะนำมาใช้เนี่ย เพราะว่าบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วมันสำคัญมากเกี่ยวกับศีรษะอยากให้ระวังมากๆ แต่ Feet Up เนี่ยปูรับรองมาตรฐานความปลอดภัย เพราะว่ามันเป็นที่รู้จักในยุโรป แล้วคนที่เป็นโยคีหลายคนเขาก็ใช้ในการฝึกท่า headstand นะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลังหรือว่าไหล่อย่างปูเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวช่วยตัวนี้แหละ มันจะดีมากๆเลยนะ เราสามารถค้างอยู่ท่านี้นานได้ถึง สองถึงห้า นาทีเลย โอเค วันนี้เราจะมาดูท่า headstand นะ แบบ beginners กัน ให้ทุกคนค่อยๆทำ ให้เราทำตามที่ปูบอกเนี่ยนะคะ ไปเรื่อยๆก่อน ยังไม่ต้องยกขาขึ้นสูงนะ ให้เราทำแบบท่า beginner นี่ก่อน ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับหลังไหล่นะ แขนยังไม่แข็งแรงพอ ปูแนะนำให้หันหลังเข้ากำแพงนะ ก็คือให้เราด้านหลังเราเนี่ยต้องอยู่ใกล้กำแพง แต่ไม่ให้ใช้กำแพงเป็นที่พิงนะ ไม่งั้นเราจะไม่เคยฝึกท่านี้ได้เลย เราแค่ให้หลังอยู่ข้างกำแพงก็จริง แต่เราไม่ต้องพิง เพียงแต่กันกันไม่ให้เราแบบหงายแค่นั้นเองนะ แต่เราพยายามอย่าพิงดีกว่า ไม่งั้นเราจะเอ่อไม่เก่งสักทีนะใช้มัน support แต่ว่าใช้มันเมื่อเมื่อมันจำเป็นเท่านั้น โอเคไหมอ่ะให้เราฝึกท่านี้ไปเรื่อยๆ อยู่แบบนี้แหละ ท่า beginner นี่แหละนะ จนวันหนึ่งเรารู้สึกว่าเราแข็งแรงพอแล้วที่เราจะยกขาขึ้น แล้วเราค่อยมาเหยียดขาขึ้นสูงนะคะ แต่เราวันนี้เราจะไม่พูดถึงการเหยียดขานะ เราจะมาพูดถึงแค่การเริ่มนะ ให้ค้างไว้ท่านี้ไปเรื่อยๆ ส่วนมันจะใช้เวลานานเท่าไหร่ปูไม่ทราบ แต่ละคนไม่เหมือนกัน ผู้ชายอ่ะจะทำได้ไวกว่าผู้หญิง เพราะว่าเขาจะมีความแข็งแรงในหัวไหล่นะ ไหล่แล้วก็แขนแล้วก็ศอกของเขาเนี่ยลำตัวเนี่ยจะแข็งแรงกว่าผู้หญิงนะ ผู้หญิงอาจจะใช้เวลานานหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ฝึกท่านี้ได้ประโยชน์เหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆ วันนึงเราจะรู้สึกได้ด้วยตัวของเราเอง ไม่ต้องมีใครมาบอกนะ ไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเมื่อไหร่สมควรจะยกขา เราฝึกไปเรื่อยๆ เราจะรู้ได้ด้วยตัวของเราเอง แล้ววันนั้นเราถึงจะเริ่มยกขาทั้งสองข้างขึ้นนะ ด้วยรากฐานที่แข็งแรง โอเคค่ะ ไป เราไปดูกัน เริ่มด้วยการนั่งคุกเข่า เรามาวัดแขนทั้งสองข้าง ความห่างของแขนทั้งสองข้างต้องเท่ากับความกว้างของไหล่ ไม่ให้วางแขนกว้างกว่าไหล่นะคะ ให้มองให้เช็ค น้ำหนักอยู่ที่ศอกทั้งสองข้าง มือประสานกันไม่ให้แน่นมากจนเป็นการเกร็งนะ ตั้งกลางศีรษะไว้กับพื้น ติดอยู่กับมือ น้ำหนักอยู่ที่ศอกทั้งสองข้าง ถ้าน้ำหนักอยู่ที่หัวนี่ผิดนะคะ น้ำหนักต้องอยู่ที่ศอก ยกสะโพกขึ้น ค่อยๆเดินเท้าเข้ามา ลืมตาตลอดเวลานะคะ ห้ามหลับตา ค่อยๆยกขาขวาขึ้น ให้แนบกับหน้าอก ถ้าเรายกไม่ได้ให้เราถีบตัวเองนิดนึงนะ อย่าถีบแรงนะคะ เดี๋ยวจะหงายหลัง หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆ ลืมตา ค้างไว้ท่านี้ก่อนค่ะ เราจะทำท่านี้ไปเรื่อยๆ จนเรารู้สึกว่า เราแข็งแรงดีแล้วเมื่อไหร่ เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าเราสมควรจะยกขาขึ้นไหม นะคะ ถ้าเราเหนื่อยเราก็จะลงมานะ การลงก็หายใจเข้า หายใจออก วางขาลง เราจะไม่ลุกพรวดพราดนะคะ เราจะนอนท่านี้ก่อนนะ ท่าเด็ก หายใจช้าๆ เข้าลึกออกยาว สักหกรอบลมหายใจ ถ้าลุกพรวดพราดอาจจะเวียนหัวนะคะ ไม่แนะนำนะ พอครบแล้วค่อยๆยันตัวขึ้น ยังไม่เสร็จนะคะ ประสานมือไว้เหนือศีรษะหายใจเข้าลึกๆ หายใจออก แล้วเราลุกขึ้นยืนนะ หายใจเข้าเขย่งเท้าเหยียดแขนขึ้น หายใจออกลดเท้าลง หายใจเข้าเขย่งเท้า หายใจออกลดเท้าลง ทำสัก หกรอบลมหายใจค่ะ ให้เราฝึกอย่างนี้ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มนะ